สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะแนนก็มาส่งมอบรถนะคะ นอกสถานที่ค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ารถที่แนนมาส่งเนี่ยเป็นรถรุ่นไหนนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถที่หายากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถคันสุดท้ายของประเทศแล้วนะคะ ต่อไปนี้จะไม่มีรถรุ่นนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนโฉมนะคะ เป็น Next Gen Ranger แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแคปนะคะ 4x4 นะคะ ซึ่งเป็น 4x4 แท้เลยนะคะ เป็นแคป 4 wheel นะคะ XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ทีนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่น 4 wheel นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะว่ารุ่นนี้มีความพิเศษยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้แนนด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวต่อไปนะคะแนนก็จะสลับกันลงนะคะ ระหว่างรุ่นโฉมปัจจุบันนะคะ Ford Ranger นะคะ กับโฉม Ford Next Gen นะคะ ซึ่งจะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดของ Ford เลยนะคะ ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเห็นเป็นโฉม Next Gen แล้วนะคะ ตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเห็นว่าคลิปที่แนนจะลงเนี่ยก็จะเป็นการไปส่งมอบรถนะคะโฉม Ranger นะคะที่จังหวัดต่างๆนะคะ ที่แนนไปนะคะ ก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะคะในการส่งมอบรถนะคะ แล้วก็ ภาพบรรยากาศนะคะที่ลูกค้าเนี่ยได้รับรถนะคะ ว่าจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะอย่าลืมนะคะแนนมีระบบรับจองออนไลน์นะคะสำหรับลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะแนนมีระบบรับจองออนไลน์นะคะ แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะ 100% ค่ะ แล้วก็ยังมีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงหน้าบ้านด้วยเช่นกันค่ะ ทุกที่เลยนะคะแล้วก็ยังมีบริการจัดส่งมอบรถนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เหมือนกันนะคะ ทุกที่เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าใครชมคลิปแนนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามานะคะ สั่งจองรถกับแนนได้เลยค่ะแนนไปส่งมอบรถให้ถึงที่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเจ้าตัว Cab XLT นะคะ 4 Wheel คันนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะคะ มี ฟังก์ชันพิเศษอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แนนตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นชุด F150 นะคะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นชุด F150 แบบปกตินะคะ ซึ่งจะเป็นกระจังนะคะ แบบทรงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เรียกว่ากระจังทรงแรปเตอร์นะคะ ซึ่งจะมีตัวหนังสือ FORD นะคะ สีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีดำล้วน สีดำขอบแดงนะคะดำขอบขาวอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ daylight 3 จุดแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้านะคะ แบบนี้นะคะแนนสามารถเปลี่ยนให้ได้หมดเลยนะคะ ของเดิมแนนก็คืนให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแคลงนะคะกันกระแทกด้านล่างแบบนี้นะคะแนนก็จะทำให้แบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เอกลักษณ์ของเจ้าตัว F150 นะคะ ก็คือเป็นไฟตัว C แบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟตัว C ดวงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วแนนก็ยังเพิ่มนะคะ ความสวยงามนะคะ แล้วก็ความโดดเด่นนะคะ ให้กับเจ้าตัวรถคันนี้นะคะ ด้วยไฟหน้า Mustang นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟหน้า Mustang แบบเต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็เต็มระบบเลยนะคะ ซึ่งจะมีไฟคีบฉลาม 3 คีบนะคะ แล้วก็ไฟ Daylight แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นลูกแก้วนะคะ สีแดงค่ะ ตรงนี้นะคะลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ แล้วแนนก็ใส่เป็นวงนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งจะเป็นวงแหวนแบบใหม่เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ หรือเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ย ก็จะเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวสีส้มแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราสตาร์ทรถปกตินะคะ ก็จะเห็นเป็นแสงสีขาวนะคะ ก็จะดูสวยงามนะคะ แล้วก็ดูปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ดู สวยงามนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นไฟ daytime running light ด้วยนะคะทำให้เนี่ยเราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะแนนก็จะใส่ชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ ให้กับเจ้าตัว ด้านหน้าไฟด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะสกู๊ปนะคะจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ซึ่งจะเป็นสกู๊ปแบบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูปม้ามัสแตงนะคะ ซึ่งจะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำเงาสลับกับสีดำด้านนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีดำนะคะ สีแดง สีน้ำเงินนะคะ เลือกได้ แล้วก็ยังเลือกได้อีกนะคะ ว่าอยากได้เป็นรูปม้ามัสแตงนะคะ หรือว่ารูปกระทิงนะคะ หรือว่ารูปแรดนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ แล้วแนนก็ยังเพิ่มนะคะ ตัวหนังสือนะคะ ตัวที่เป็น ลายกราฟิกนะคะ Ranger นะคะคันนี้นะคะลูกค้า Request มานะคะว่าอยากได้เป็นชื่อลูกนะคะ ก็จะเป็น ด้านนี้นะคะก็จะเป็น N2 นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวเป็นคำว่า P1 นะคะ ก็จะเป็นชื่อของลูกนะคะ ถ้ายังไงนะคะก็สามารถสั่งแนนได้นะคะว่าอยากให้ติดแบบไหนนะคะ หรือว่าอยากได้ข้อความแบบไหนนะคะ ก็บอกแนนได้เลยนะคะ แล้วสำหรับ แคป 4 Wheel คันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นคันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะลุยน้ำนะคะได้ถึง 80 เซนนะคะ หรือว่า 800 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ชุดด้านหน้านะคะที่มาพร้อมกับเจ้าตัว F150 นะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับชุด F150 เลยนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ ตรงนี้นะคะเราเลือกเป็นแม็กลายมาเวลนะคะของ Cosmis นะคะ แล้วก็จะเป็นลายมีคลิปเงินแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะจะเป็นยาง Hankook นะคะ ซึ่งซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นยาง all terrain นะคะ ซึ่งจะขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบนะคะ หรือว่าถนนขรุขระนะคะ ขับขี่ได้ดีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่ายางใหม่มากๆเลยนะคะ เพราะว่ายังมีเส้นอยู่เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นของ Cosmis นะคะ ซึ่งจะเป็นลาย มาเวลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชุดครอบนะคะนั่นก็จะมีให้ด้วยนะคะ จะใส่ให้พร้อมเลยนะคะ ปกติจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะมีสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งให้ด้วยนะคะ ทางด้านนี้ ตรงนี้นะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ จะมีสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติด้วยนะคะก็จะเป็นกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ก็จะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นพับเก็บไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะกันสาดนะคะนั่นก็ติดให้ทั้งหมดเลยนะคะ 4 ชิ้นเลยค่ะ แล้วก็ฟิล์มนะคะนั่นติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ารับประกัน 10 ปีเต็มเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะมาดูที่เป็นเบ้ารองมือนะคะนั่นก็จะใส่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ลายกราฟิกนะคะ ถ้าเราเห็นชัดๆนะคะเดี๋ยวแนนปิดให้ดูนะคะ ลายกราฟิกนะคะ เราก็จะเห็นเต็มคันนะคะ จะเป็นลายสายฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นลายเรนเจอร์แบบนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็น 4x4 แบบนี้นะคะ เป็นออฟโรดนะคะ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนนะคะจาก 4x4 ปกตินะคะ ก็เปลี่ยนเป็น 4x4 แบบนี้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะเป็น 4x4 แท้นะคะ เป็นรถแคป 4 wheel แท้ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะว่าของแท้เป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมีชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ อ๋อลืมบอกไปนะคะว่ามีราวหลังคาด้วยนะคะ ทรง Wildtrak สีดำด้านแบบนี้นะคะ เราแต่งให้ทั้งหมดแบบนี้เลย แล้วก็ด้านในนะคะจะเห็นเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำด้ายแดงเดินตะเข็บคู่ให้แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แนนจะปักพนักพิงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำขีดกลางสีแดงให้ด้วยนะคะ พร้อมกับพรมกระดุมนะคะนั่นก็ปูให้รอบคันเลยค่ะ แล้วก็สครับเพจนะคะ เป็นชายบันไดกันรอยนะคะ ซึ่งจะกันรอยนะคะ เวลาที่เราขึ้นรถได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เบาะแคปนะคะ ก็จะเป็นเบาะแคปแบบหนังนะคะนั่นก็ใส่ให้ทั้งหมดเลย ไฟท้ายนะคะนั่นก็คืนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เรื่องของระบบ 4 wheel นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนระบบ 4 wheel นะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล้องนะคะ บันทึกหน้ารถนะคะ แล้วก็บันทึกหลังรถนะคะ แล้วก็พร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ อยู่ที่หน้าจอตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น 3 in 1 เลยนะคะ แล้วก็จะมีทางด้านนี้นะคะ เป็นจอนะคะ capacitive นะคะของ Ford แท้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะสามารถ ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุปะทะด้านหน้านะคะ ถึงขณะที่ถุงลมนิรภัยทำงานนะคะ ถือว่าปะทะด้านหลังถึงขณะที่ระบบการตัดจ่ายน้ำมันทำงานเนี่ย จอตัวนี้นะคะจะโทรไปที่ศูนย์นเรนทรให้เราโดยทันท่วงทีเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบปรับอากาศนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่แนนบอกตรงนี้เลยค่ะ ระบบของเกียร์ 4 นะคะ ถ้าเราขับขี่ปกตินะคะ เราใช้เป็น 2H แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรนะคะที่ เราเจอนะคะสภาพถนนนะคะ ฝนตกถนนลื่นนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัว 4 High แบบนี้ได้เลยนะคะเป็นตัวนี้นะคะ เราสามารถหมุนได้เลยนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Shift on the fly นะคะ ลูกค้านะคะสามารถหมุนมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ในขณะที่กำลังขับขี่อยู่นะคะ ส่วน 4 Low เนี่ยแบบนี้นะคะ 4L นะคะ ตรงนี้เนี่ยลูกค้านะคะต้องจอดรถนะคะ แล้วก็เข้าเกียร์ N ก่อนนะคะ ถึงจะเข้า 4L ได้นะคะ ในกรณีที่ เป็นทางวิบากนะคะ หรือว่าทางที่ต้องแบบตะกุยนะคะ หรือว่าต้องลุยนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็น 4L ได้เลยนะคะอันนี้ก็วิธีการใช้งานนะคะของเจ้าเกียร์ 4 นะคะ ถ้าเป็นขับปกติเราก็ใช้เป็น 2H แบบนี้นะคะเราก็จะมีกล่องเก็บของนะคะ ก็จะพร้อมเลยนะคะ มีกล่องเก็บของทั้ง 2 ชั้นเลยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ พร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมีระบบ Cruise Control นะคะ แล้วก็ LIM ด้วยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะแปรผันตามน้ำหนักการขับขี่นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Ford นะคะ ตอนนี้เป็นเจ้าเดียวเลยนะคะ ซึ่งทำให้พวงมาลัยเนี่ยเวลาที่เราสตาร์ทนะคะ จะเบามากเลยนะคะ ถ้าเราขับขี่ช้าๆนะคะ แต่ถ้าเราขับขี่เร็วขึ้นนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะหนักขึ้นนะคะทำให้เราขับขี่ได้อย่างมั่นใจนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ เป็นมาตรฐานค่ะ มีระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็มี EBD ป้องกัน เป็นตัวกระจายแรงเบรกด้วยนะคะ แล้วก็จะมี กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะ กระจกประตูนะคะ ก็เป็นปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ ทุกอย่างนะคะ ภายในนะคะก็จะมีเรื่องของระบบไฟนะคะ ติดทุกดวงเลยนะคะตรงนั้นนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีทางนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องเก็บแว่นตานะคะ ก็จะมีให้ครบเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะเราซีลมาให้ทั้งหมดนะคะแล้วลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถของเรานะคะเป็นรถใหม่แน่นอนเลยนะคะ รถใหม่แท้ๆเลยนะคะ แล้วก็ผลิตนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็ถึงได้เอามาส่งให้มอบให้กับลูกค้านะคะก็แล้วแนนก็จะมีผ้าคลุมรถนะคะชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินเนี่ยให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าด้านหลังนะคะแนนมีอะไรพิเศษให้กับลูกค้าบ้างนะคะสำหรับด้านหลังนะคะก็จะมีที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ roll bar เหล็กนะคะ Outlander ค่ะ ซึ่งจะเป็น roll bar เหล็กนะคะ4ขานะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น 4 wheel drive นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นท็อปของ Outlander เลยนะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นไฟเบรกนะคะดวงที่ 3 ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าแข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็กระบะ liner นะคะนั่นก็ใส่ให้นะคะเป็นกระบะ liner ของ Ford แท้เลยนะคะแล้วก็ส่วนทางด้านหลังนะคะไฮไลท์เลยนะคะก็จะมีไฟนะคะนั่นเปลี่ยนนะคะให้เป็นไฟท้ายแบบ LED แบบนี้นะคะซึ่งจะเป็นไฟตัว C นะคะแบบนี้เลยค่ะแล้วก็จะมีสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้ด้วยนะคะเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะก็จะเป็นแสงสีขาวนะคะก็จะเห็นไฟตรงนี้นะคะเวลากลางคืนเนี่ยจะสว่างมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะซึ่งจะเป็นของ Outlander เหมือนกันนะคะก็เป็นตัวท็อปเลยนะคะของ Outlander นะคะซึ่งจะมีห่วงนะคะห่วงลากรถนะคะแล้วก็ลูกบอลลากเรือแบบนี้ด้วยนะคะแล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีไฟนะคะเป็นไฟ daylight แสงสีขาวให้เราด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ XLT เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะมาให้อยู่แล้วนะคะเราก็จะใส่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดกันชนท้ายนะคะซึ่งจะเป็นกันชนท้ายแบบตัวท็อปของ Outlander เลยนะคะอันนี้คือสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น กล้องนะคะแล้วก็ช่วงล่างนะคะจะมียางอะไหล่ด้วยนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าออกไปแล้วไม่มียางอะไหล่นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะแล้วก็การบรรทุกนะคะคันนี้นะคะสามารถบรรทุกนะคะได้ถึง 1.3 ตันนะคะหรือว่า 1,300 กิโลเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างที่แบบว่าแน่นหนึบของ Ford เลยนะคะสำหรับรุ่น Ranger นะคะ Ford Ranger นะคะโฉมปัจจุบันปี 2022 นะคะส่วนด้านท้ายนะคะเราก็จะเห็นเป็นปลายดาบนะคะแบบนี้นะคะพร้อมกับตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟเรืองแสงนะคะแล้วก็จะมีด้านหลังนะคะที่แนนบอกไปนะคะก็จะเป็น P1 กับ N2 นะคะซึ่งจะเป็น ชื่อของลูกค้านะคะ กับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ แนนใส่ตัวนี้ให้ด้วยนะคะซึ่งจะเป็นโช้คนะคะฝากระบะท้ายนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะทำให้ผ่อนแรงนะคะในการเปิดนะคะแล้วก็ของเดิมนะคะแนนคืนให้ทั้งหมดเลยนะคะกันชนหน้านะคะก็คืนให้ทั้งหมดเลยค่ะกันชนท้ายนะคะก็คืนให้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นคันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ Cab 4 Wheel นะคะซึ่งจะเป็นรุ่น XLT นะคะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะแล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะหลังจากวันนี้ไปแล้วนะคะก็จะเห็นแนนเนี่ยลงคลิปนะคะสลับกันนะคะว่าจะเป็นคลิปสำหรับรุ่นของ Ford Ranger นะคะโฉมปัจจุบันนะคะปี 2022 นะคะกับรุ่น Ford Next Gen นะคะ Ranger นะคะปี 2022 เหมือนกันค่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเราเปลี่ยนนะคะใหม่ทั้งหมดเลยนะคะจากของรุ่นปัจจุบันนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็โฉมใหม่เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรทั้งหมดเลยนะคะก็จะเห็นคลิปแนนที่ลงเนี่ยก็จะสลับกันนะคะก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะขนาดรุ่นเดิมนะคะหรือว่ารุ่นปัจจุบันเนี่ยยัง ออปชันนะคะยังเยอะขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ชุดตกแต่งนะคะถ้าใครชอบแบบไหนนะคะก็สามารถบอกแนนได้นะคะเราก็จะสามารถจัดตกแต่งให้ได้เหมือนกันเลยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปส่งมอบรถนะคะให้กับลูกค้าที่ เชียงรายนะคะที่แม่จันนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะว่าแนนจะลงเป็นคลิปของเจ้าตัว Next Gen บ้างนะคะ Ford Ranger Next Gen นะคะจะได้รู้ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆของ Ford เนี่ยเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ ต้องบอกอีกครั้งนึงนะคะว่าอย่าลืมนะคะกด กระดิ่งนะคะให้แนนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะให้แนนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แนนด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่กดไลค์นะคะแล้วก็ผู้ที่กดกระดิ่งด้วยนะคะมีหลายท่านถามหานะคะว่าทำไมแนนไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะคะเพราะว่าแนนติดส่งมอบรถนะคะแล้วก็ติดภารกิจนะคะที่ต่างจังหวัดนะคะหลายๆที่เนี่ยก็เลยไม่มีเวลาตัดต่อคลิปเลยนะคะแล้วก็เรื่องของโฉมใหม่เนี่ยที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรคะอธิบายนะคะหรือว่ามาถ่ายคลิปเนี่ยก็ยังไม่มีเวลาเลยนะคะแต่ว่าสำหรับต่อไปนี้นะคะแนนก็จะพยายามนะคะลงคลิปให้ดูนะคะว่าเรามีอะไรใหม่บ้างนะคะรุ่นใหม่ของ Next Gen นะคะมีอะไรบ้างนะคะงั้นก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะก็ตามแนนไปดูเลยนะคะแต่สำหรับคันนี้นะคะต้องบอกกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วนะคะคันสุดท้ายของประเทศแล้วนะคะต้องบอกกันเลยว่าลูกค้าโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้คันนี้ไปนะคะเพราะว่าเป็นคันสุดท้ายแล้วแล้วเป็น 4 wheel แท้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย